ครับ ฮะ ไป เนี่ยโรงเรียนออกัสครับมีตลาดด้วย ตลาดหน้าโรงเรียนด้วยครับ ครับ นะ ชอบไหมของเล่นวันนี้
แต่ว่า หนูอยากเล่นอันนี้
โอ้ย เดี๋ยวต้องรอครูพาครูมาเล่นนะ ออกัสอยากเล่นตรงหน้าโรงเรียนครับ โรงเรียนแล้วครับ เขามีวันนี้จะมีเยี่ยมชมโรงเรียนครับ ไป รถตาครับ ของเล่นใหม่ครับ ไปเข้าไปโรงเรียนโอ้โหวันนี้ออกัสมาคนแรกเลยครับ
หนูอยากเล่น
number one มา
หนูอยากเล่นนะแม่
เดี๋ยวคุณครูก็พาเล่นนะครับ ไปเข้าไปลูก
แต่ว่าไม่มีใครมาเล่น
ถอดเท้าลูกถอดเท้าครับ ถอดเท้าครับ โอเคเก่งมากอันนี้กระเป๋าลูกอ่ะ ขนมก็แกะกินเลยนะ
หามันเหรอ
ฮะนายไหม
ไอ้นี่หามันเหรอ
ไม่ใช่ลูก ไป ไปเข้าไปลากไปเลยลากไป บ๊ายบาย ไม่ต้องกลัวเร็วๆไป เดี๋ยวแม่ก็มารับนะครับหอมแก้มกัน
นี่เจ้าก่อนหนูวันนี้
ไปไปลูกไป เดี๋ยวตารอบ๊ายบายเดี๋ยวแม่มารับนะครับ ไม่ต้องร้องลูกเดี๋ยวแม่ก็มารับนะ โอ้ ต้องการกำลังใจเดี๋ยวแม่มารับครับไปเข้าไปหาคุณครูไป นะครับคนเก่งของแม่นะไป ครับเดี๋ยวแม่มารับบ๊ายบาย มารับแล้ว วันนี้มายังไง
ไม่แม่มารับ
ใครมารับ มอเตอร์ไซค์วันนี้สนุกไหมวันนี้ ระวังถ้อยเสียลูก สนุกไหมครับวันนี้ วันนี้แม่มารับนะ ตาไปยังแม่ไปเซ็นชื่อกัน
วันนั้นคือรถวันนี้คือโมไซค์
ดีใจไหมล่ะ
ไม่ชอบโมไซค์
เอาเหรอ นี่ว่าชอบนั่งมอเตอร์ไซค์อย่าไปใกล้นะถ้อยเสียนะลูก สนุกไหมร้อน วันนี้มาโรงเรียนสนุกไหมครับ
สนุก
สนุกนะ พรุ่งนี้มาอีกนะ ไม่ร้องไห้นะ วันนี้แม่มารับนะครับเอากันนั่งมอเตอร์ไซค์นะ ปกติตามมารับนะ ไปกัน let's go โอ้สิ let's go
แล้วก็
ครับ
บายบายปื้ม ปื้ม ปื้มไป
เพื่อน
แม่คนนั้นชื่อปื้ม
ปื้ม ครับ โอ้เพื่อนเหรอ ออกัสก็รู้จักหมดนะ มาโรงเรียนสนุกทำไมไม่ชอบมา
ไอล่ากับ เอ็นนากับอันนี้เอ็นนามา
ละไอด้าละไอวี่อะ
ถ้าคนนี้ไม่มาก็กายจะเล่นกับพีท
โอเคอ่ะพรุ่งนี้มาโรงเรียนนะสัญญานะ
ต อนน้องกับพีทอะ พีทอะชอบ ไม่เล่นกับหนูอ่ะ
เหรอไม่ร้องไห้นะพรุ่งนี้นะ โอเคป่ะ เด็กโกนะ อ้าว วันนี้แม่พาออกัสมาเที่ยวเซเว่นนะคะป่ะ ได้อะไรเนาะไปเข้าไปดู ดีใจไหมให้มาเซเว่น ซุปเปอร์แมนไงลูก เห็นแล้ว ออกัสก็กินแล้วโอวัลตินเนี่ยนี่ไง รุ่นใหม่นะรุ่นฮีโร่ อ้าวเจอเพื่อน